นี่แะคให้ทั้งนอกแล้วหลงงม <laughs> สบายดีกับสวัสดีเอฟซีทุกท่านผู้ติดตามปรครับส้มนะตอนนี้เขากับสักกามหันตดาวเที่ทุกคนต่อทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนตีนภูช่างแห่ทุกคนเอยภูเท่าน้าผาภูลึกลึกง,งามวิวงามขนาดเลย ตแดดแดดรีล้อมมาเนี่ยบ่อนฝนมานอนเธอนผูกคนมาเอ็ดบุญคนจะนอนอยู่นี่ข้างฝนได้แล้วเอ้ยตัวนี้ฝนตกบริยาน นี่ก็เ้ามาออห่อหรือห้ามประกดเลยนะสิอภาระแรงก่อ็อาห้ารักแกป้าตามนและแรงดันนี่แหละหาเลาะหญิงลงพูนเลาะลงพวกอ,มอมามประกดจะบอลหมอนปฏิตารบนน้มกันทุกคนตอนแรกขนาะดช่วยเปินป้อมก่อนเขตญเอาอยังเลอะลาอยู่ถือแกงก้าเตาถือแกงก้มเตามือคืนนี่ก็หมานอยู่ได้ถืออยู่แบบป,ประกอแบบปลาซื่อปลาชีสพออยู่ได้กิน ตัวห้อยนี่นะคือสิดตาปลาลายแก้มเต้าบ่จักกินตัวนี้แหละคนดอนว่าคือหัวยิงขันทนะุกคนเลยเด้คือเลยทุกคนไน <c ười> คอนไน้นี่ <c ười> แนวมากเลยคนตัวนี้นะขนาดาวันนั้นเลยคือกินนี่กัหายิงกาบชิไดห้หาหญิงเลาะห้อำกดนี่ลงเพราะว่าไก่ป่านั้นลงหาสากรกินตัแคมห้วย ตัวน้ำนี่น้ำอ่างบุลเล็กบุลเล็กทุกคนเลยบุโอ้ปลาลายปลาชีอยู่นลาอ่างเล็กน้อยแต่ว่าน้ำเลิกพิกเอิกพอได้นี่บุบน้ำตัวน้ำใสงามมาเลยยัง่เคยมากเอะแถวนี้นะสักมาครั้งเลยในชีวิตเคยมาอยู่โหยนี่ก็แต่ว่าอยู่ลุมผู้อยู่เตอร์ผู้แต่ว่ามานอนเดือดถิงยัง่เคยมาทุกคนเล สักรอบนี้แหละมาหน้า,นาดอนเพิ่นเท่านี้งามเลยก่อนรูลุ่งอยู่เนาะมันอ่อไหมตัวนี้นะ หมูรูดากินไปแล้วกดหินะปีนมดแถวน nhưng cái mới khó cửa nhung cái bà ghê như một mặt trạng là sạc thì hưởng tượng lắm mặt trạng à. ลมแห้งคือเก่้าตะแรงมันนี่ก็ช่วยก็อจอบก่อนหอด่านนี่ก่อนหน้าเน,นี่กนนนยก่อนสีแดงขึ้นนั้นจอบไข่ก่อนทุกคนนะ ไลลงมาสัตว์ที่เอ็มีเนอยู่ได้ตลปาลายแทนในหอ h o ออมุ

ไดินเสียงคนเลยได้งินแต่เสียงลมลมเนื่อแห้งขนาดลมเมื่อกี้เข้าดงทุกคนเลยบอกเพราเลยเมื่อกี้นะ บริษัด e ้อหาเล็บตาดานได้ก e ่หาเล็บไก่ฉะน้แร่นี่ะดนี่ะมีแต่ลมจานมฮักตะโบกนะทุกน่ไรด้าหาเล็บทดานนี่คือมีไก่ลายอยู่แด้านนนบนสาเก ป่าก็คือบ่อสะแถวนี้แถวเรียมดาดคือเขเห็นบ่อสะเก่าคือบ่เห็นทุกคนยามไปหายญิงเงี้ยใกล้กันบ่อขันยามนี่ยามในชิลนห้าสอโอ้ยทุกคนตื่นเช้ามากับฮันเทลเชล้ว bà rimpon tadi đó đi mà rimpon này cái pa nào ông ông và rồi mà đút thuốc này đi và rồi mà đút thế này tụi nó không có cái phụ nên cả xi mông phải đấy á à, nhìn cái phó, có rơi lông hang đi đừng nghe tiếng tơ tiếng nứa thôi đừng nghe tiếng lông lông uo bay uo mà nó lọt lông cơ à phăng tiếng cái ba xa cái sáo ไก่ลงมาดินพุ่นหลาลายพะไรมองมอง,มองมทุกคนเลยนี่มีแต่พอกไก่ลงดินพุ่นทั้งหมดแถวนี้นะน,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 นี่แต่ว่าบุรีรนะัมไก่ฉาดเลยมันลม้มเลย ทนี่คือชิลเมนหอนมีเลยทำเมนมาจักนี่าทเก็บป่าชาแทนนี่น มาเล็บตามแขมดานกันสมอยจัดทุกคนเลยบด้งงินไก่สะขวกิ่ขีเลยได้ยินแต่เสียงลมบ่มันลงมันดินพุ่นตามมันเข้มห้องสุอปาต้องลายเลยทุกคนเลยมีแต่ปอนแก่ป่าดินพุ่นมีแต่บอนแก่ป่าสะแต่ว่าหาเลาะพังเสียงมันสะบนังยินเลยจะกันไปทั้งหมดไก่กันไปถึงม,ด,กกม,งมดเลย ตอนนี้กับคำเติบแรงเติบไปเทุกคนนะสิดาแล้วหนิงเกยมาบ่อนก่อนบอนเลทุกคนนลยโมมาดูกินมากระแตน้ำแถวนี้นะกระแตน้ำมก็ยังดุกอยู่โอ้โหฉันก็มากินเลยทุกคนเลยมัน หมูมาเก็บมาเก็บแต่น้ำเลยนะลมแหง้งเจอรีลมนีก่ก็บริเง,งินเสียงพอเลย้ยบริเินแต่เสียงลมตอนนี้ก็เขากำมาหอบบอลแล้วนะตอนนี้ก็เลยบอลหาทุกคนตรงน,นี้แหละโอ้ยปลาแหลงก็กพอพอเลยบริเงิน แต่ป่าของเขาจะบานเลยต๋องสูงเลยฮะกบอกก่อนทุกคนบ่อนเลยขเติบมานีลยค่ะ

จะเะมักแก้มเต,า,เตากัล่าปากน่ารู้น่้นนอนาเลยใสมนปิ้งสิขัวปลาคอนปใหญ่ปลาตบลุ้มล้ม,ลมเลยล่ะ่ไหทั้งนอกแล้หลงงมออง ยนง่แบบหนึ่งบุตรลุงเก๋ทำนี่แหละแต่ว่านี่บุตรไปหมดบิ๊นอ้อนมัดนงกนะอู้หทันตายนะตายเนอะนี่บุตรลองปล่อยลงหนักเหมือนคนแรกปล่ยมันแข่งอย่างพีไปบุตรใดกั

กนี่เขา่อกมูสิ่แห่เาจาละโอ้คุณมูสิงแหวหนึ่งดุโอ้เยอลโโอเลยนะไม่ละเล่้อยใหม่ๆนึงมันขามลงพี่แหมนะมูนะนมูสิแห่บ่อ้เย่บ่เออดูท่ไังไหมนี่ีเราต้ <c oughs> องก,กันดื้ มันแห้งแล้วตาเถอะกั้นตาหักเก็บเห็น I did it. สม,นมเนาะไม่ได้ปลามาแต่แกงเต้านีน่คือชีวไม่ได้กินดดํตัวแรงผานหนึ่งครับอขเลยใก่ตัวหนูอาหนึ่งอเองอ <c oughs> อค้างฟอสองสามนาทีกันไมาแจขนาดไฟกัน ทำมาเลยล่อมอูกเนาะ ใช่น่ะพอกระหอบหอตัวนึง เขาอิ่มแล้บ้านนะ้ม,มาโคปิงป่าก่อนโอ้ตบปคอกับปหมดจำเนาะนี่ทางนี้อุ่นไว้ทางนี้มันเป็นฐานแห้งปิงป่าไว้ก่อนนีประเสริมปราเย็น,น,ม,น,น,นยมนี่กัว่าชิตการหมเลยพกแหลมันนี่กัเขาอีกขี้ขาดาตาไขเป็นกออย,อย